สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิพามากินขนมไข่ไส้เนยกันค่ะนำเนยลงไปทาบนพิมพ์ขนมกันก่อนนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็หยอดแป้งลงไปกันแบบนี้ค่ะ หยอดให้เต็มทุกหลุมกันนะคะ พอหยอดแป้งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็สิเป็นการหยอดไส้เนยกันค่ะ
อันนี้ไส้ครีมหรือไส้เนยคะ
เนยค่ะ
พอเสร็จแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณห้านาทีค่ะ ขนมไข่ก็สิสุกหน้าตาก็สิออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ตัดส่วนที่มันติดกันนะคะ เพื่อกลับด้านให้มันเหลืองสวยกันทั้งสองด้านกันนะคะ พอขนมไข่เหลืองสวยทั้งสองด้านกันแล้วนะคะก็สิตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ